สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้ยังอยู่ในสวนทุเรียนในเขตจังหวัดชุมพรครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของสวนครับ ต้นที่ท่านเห็นนะครับเมื่อตะกี้เป็นต้นทุเรียนที่ตายเรียบร้อยแล้วครับ สวนนี้ตายไปกี่ต้นแล้วสาเหตุนะครับเกิดจากอะไรแล้วมีวิธีการแก้อย่างไรเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวกันเลย
ผมนายบุญล้อมคำเจริญหรือชื่อเล่นชื่อหนุ่มครับผม
คุณหนุ่มเนาะ
ครับ
สวนทุเรียนตรงนี้ทั้งหมดกี่ไร่กี่ต้นยังไง
ประมาณ25ไร่ครับประมาณ400กว่าต้น
25 ไร่ 400 กว่าต้น
ครับผม ครับผม
รุ่นที่กำลังเก็บผลผลิตเนี่ยนะ
ครับผม
ผมเห็นว่าตายหลายต้นเลย
ครับ
รวมๆแล้วตายประมาณกี่ต้น
ก็ประมาณเกือบ30ต้นนะครับ30ต้น
30 ต้น
ครับ
โอ้ท่านผู้ชมครับ30 ต้นนี้ก็ถือว่าเสียรายได้ไปมหาศาลเลยนะ
ครับผม
เอาตีง่ายๆเอาแค่ต้นละหมื่นก็พอนะก็ 300,000แล้วนะ
ครับ ครับ
ถูกไหมแต่แน่นอนว่าทุเรียนไม่ต้นละหมื่นฮะมันมากกว่านั้นฮะใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
อ่ะนะครับแล้วเราแก้ปัญหายังไง
ก็ ทุกวันนี้ก็รอแค่ว่าให้อากาศเปิด เพราะว่าช่วงพื้นที่ของเรามันเป็นหมอกปกคลุมอากาศเย็นมันไม่เหมือนพื้นที่ข้างนอก
ครับ
พื้นที่ข้างนอกมันจะเป็นที่โล่งก็หมอกจะไม่ค่อยเยอะ
ครับ
ครับผม
เอาเคมีมาแก้ปัญหาช่วงแรกๆเอาอยู่ไหม
เอาไม่อยู่ครับยิ่งทำยิ่งลามไปเรื่อยไปเรื่อยเหมือน บาดแผลที่เราไม่เอา ประคบน้ำร้อนหรือว่ามันไม่แห้งอ่ะ
อืมนะครับ
มันจะลามไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย
เอาจริงๆเลยพี่ทำสวนทุเรียนมากี่ปีแล้ว
ประมาณเกือบ15 ปี
เกือบ15 ปีใช้เคมีมาโดยตลอด
ครับผม ครับผม
และล่าสุดก็เห็นทุเรียนตายเนาะ
ครับ
เคมีไม่ยากออกใช่ไหมณเวลานี้
เริ่ม
เริ่มแล้ว
ครับผม
<laughs> เริ่ม
เพราะว่าผมเริ่มใช้ตัวนี้มาปีที่2นะครับ ก็รู้สึกว่าดีขึ้น
ดีขึ้น
ครับผลผลิตก็รู้สึกว่าคุ้มค่า
แล้วไอ้ต้นที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ย
ตัวนี้
มันเป็นยังไง
ถือว่ารอดครับ ฟื้นจากที่ว่าอาการโคม่า
โคม่าขนาดไหนเล่าให้ฟังหน่อย
ถ้าเปรียบเทียบก็ประมาณสัก 70% 70% นี่คือว่าจะตายนะ
จะตายแล้ว
ครับผม
ใบมีไหมใบแบบนี้ไหม
30ใบ เริ่มจะร่วงครับผม
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าใบร่วงก็คือทุเรียนนี่ก็คือตาย
นะ
ครับผม
ครับไม่ดูแล้วอาการของเขาไม่น่ารอด
ครับ ครับไม่น่ารอด
มันรอดมาได้ขนาดนี้ เป็นเพราะว่า พี่พนาสันเนาะ
ครับผม
มาแนะนำสิ่งดีๆให้เนาะ
ครับ
ใช้อะไรบ้าง
มีแบ็กกับโฟซอยและโฟทีครับผม ครับ
ใส่ไปกี่ครั้งเราเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลง
ครั้งที่สองเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงเพราะว่า ครั้งแรกก็มีอาการที่ว่า ยังไม่ค่อยดีเพราะว่าครั้งที่สองก็ เริ่มจะดีขึ้นพอครั้งที่สามแผลที่ว่าเยิ้มที่ว่าเน่าออกมาเริ่มแห้งแล้วก็สภาพใบเริ่มดีขึ้นครับผม
ก็ถือว่าโอเคเลยนะ
ครับผม
ครับผลลัพธ์นะครับ ถือว่าฟื้นฟูต้นทุเรียนที่สภาพโคม่าอย่างที่พี่บอก
ครับ ครับผม
กลับมาเป็นอย่างนี้ฮะท่านผู้ชมฮะนี่ใบเต็มต้นเลยครับ แล้วใบก็อยู่ในระดับสมบูรณ์ระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับแน่นอนว่าถ้าบำรุงดีๆปีหน้าออกดอกออกผลผลิตให้เราได้
ครับ
นะครับอ่ะนะครับถือว่าเป็นแนวทางออกอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการส่งเสริมด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าเป็นอินทรีย์นะปลอดภัยใช่ไหม
ครับผม ครับ
การเอาผลิตภัณฑ์พวกนี้มาใช้คิดว่ามันเปลืองไหม
ไม่ครับผมรู้สึกว่ามันจะคุ้มค่ามากกว่าครับ เพราะว่าหนึ่งสุขภาพเรา มันหาไหนไม่ได้ครับผม
เราทำเองเนาะ
ครับผม
ฉีดเอง
ครับ
ใช้เอง
ครับ
นะแล้วแต่ว่าเวลาขายได้เนี่ยเงินเราใช้เองไหม <laughs> ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ใช้เองใช่ไหม
ครับผม
อ่ะโอเคครับหยอกหยอกนะครับอันนี้เราก็หยอกพี่หนุ่มเล่นอ่ะ
ครับผม
นะครับต้องขอบคุณพี่หนุ่มมากครับเปิดสวนให้เราได้มาพูดคุยกันนะครับในแนวทางที่แกประสบปัญหาและสามารถแก้ปัญหาได้ผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ